ขอดู
มาเชล
มาแล้ว
ออกมาเร็วเมีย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 ว
เอามาแล้ว มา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 
เชลเชลมีขนมนะ
แช่แช่แช่มีขนม
เชล มีขนมนะ
มีขนม
สนใจไหมออกมาเร็ว
คุณได้ไหม
ออกมาเร็วสนใจไหมออกมาเข้าบ้านคนอื่นได้ไงออกมา มาบ้านเราออกมาเร็ว ขนมมาล่อเหรอ เข้าบ้านคนอื่นมากลับบ้านเรา อุ้มเลยเหรอ อุ้มเลยเหรอ อุ้มเลยเหรอมาเข้าบ้านเราดีกว่า มาพี่เทนมา กินบ้านเราปิดประตู จะชูสองนิ้วทำไมเนี่ยเอาให้น้องกินขนมก่อนเอ้ย
เฮ้ยไม่มีมือถือ
ไปไป ไปบ้านเรากับบ้านเรา เอาเดินดีๆลูก
ถ้าลองไว้นะ
มาเอาพี่เทนป้อนขนมน้อง อ่ะป้อนขนมน้อง ปิดตู้ก่อน ขานี้
ฟินน้องฟิน
น้องฟินเลยเหรอ
ใช่
น้องโดนเทนหลอกเข้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าน้องกินหมดแล้วหนูเอาถุงไปทิ้งให้น้องด้วยนะเดี๋ยวน้องกัดถุงเลย อุ้ย หยดหมด อร่อยไหมเชล
น้องบอกว่าอร่อย
น้องพูดว่าไงนะ
อร่อย
อร่อย อ๋อกลับกล้องอ่ะ ให้น้องมันแหม่มจัง ติดขาน้องเลย
<laughs>
บีบให้น้องดีๆสิลูก
น้องเชล
เทนบอกว่า
บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ มีคนกันไลค์ได้หลายคนเลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยเชลบ๊ายบาย